บ่าวโลกก็จะตรงแต่งภูมิทัศน์นะครับผมขับรถไถ อาไม่อยู่ นุทำเองนะครับผม ถ้าถ้าอาอยู่นุคงไม่ได้จับรถไถนะครับ พอดีอาไปโรงพยาบาล
โอ้ นี่นะคะ
ขี้เล่นให้ยังก็ว่า ดันกับว่าดัน โว้ย นี่ครับหลานพญายพ่นครับในขณะได้ขึ้นรถแล้วก็ขี่เหรียญรถมือครับ บ่าวนุ อ่าไม่อยู่นุลุยเองนะครับผมเนาะ ครับผมก็ดันดินนะครับปรับแต่ง ครับผม ก็นี่นะครับผมเนาะปรับแต่งไว้ปลูกต้นไม้นะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับ นะครับแบ่งเพื่อแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน นะครับผมปรับแต่งเพื่อให้ปลูกต้นไม้ วันนี้ทีมจัดตกแต่งสวนเขาก็มานะครับผมซื้อต้นไม้เขามาปลูกให้ด้วย ก็อย่างเมื่อเช้าแบบปลูกต้นไม้ นะครับผมมีที่ขุด เครื่องทุ่นแรงด้วย ถ้าให้เราขุดนี้ทั้งวันคงจะมือแตกกันนะครับผมเผื่อจะปลูกได้ร้อยกว่าต้นนะครับผม อันนี้ก็ทีมงานมืออาชีพเขาก็มาปลูกให้นะครับผมส่วนเราก็ แต่ง นะครับมาให้ ทุกคนมาให้เขาได้มาให้ที่ ตาจะดีเหรอ เอาฝากให้จะถือมาไหน
นี่นะคะบ่าวนุร้านลุงพลนะคะกำลังปรับแต่งนะคะ เพราะว่ามีกองดินนะคะ กองหินนะคะ เพื่อจะเอามาตัด จัดแต่งสวนนะคะ ก็นะคะมันอยู่ด้านหน้านะคะสา ศาลานี่แหละค่ะเนาะแล้วก็อยู่ด้านหน้านะคะ ที่จะสร้างนะคะ ห้องน้ำส่วนกลางเนาะก็เลยนะคะ ตกแต่งนะคะ เอาออกไปนะคะ เพราะว่านะคะด้านหน้ามันจะกว้างขึ้นเนาะเพราะว่าพื้นที่มันแคบนะคะกองหินนะคะ เต็มก็เลยต้องนะคะ ปรับนะคะ พื้นที่นะคะ แต่ง นะคะ ดินมีหินนะหินกอง กองใหญ่นะคะ อยู่ที่นี่กันนะคะ เพื่อจะเอามานะคะ ตัดแต่งนะคะ ดินแต่งสวนนะคะ ก็เลยนะคะ ต้องดันออกไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนาะคะมี มีนะคะ ต้นไม้มาแล้วนะคะ มาร้อยต้นเนาะ ตอนนี้ก็กำลังปลูกอยู่นะคะนี่ค่ะ ตัดแต่งจัดแต่งสวนนะคะที่นะคะ ห้องน้ำส่วนกลางนะคะแล้วก็มีทีมงานนะคะ มาปลูกให้ด้วยนะคะ จัดสวนให้เนาะมาปลูกนะคะ เพราะว่านะคะร้อยร้อยต้นมันก็คงจะนะคะ เพราะว่าดินหน้าดินมันแข็งนะคะเขาก็มีนะคะ มี มีเครื่องเนาะ เครื่องเจาะนะคะ ดิน ตอนนี้ก็ปลูกได้แล้วนะคะ สอง สองด้านแล้วเนาะ ด้านข้างนี้ ข้างนี้กับข้างนั้นนะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ที่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ปลูกต้นไม้แล้วนะคะ สวยงามนะคะ เป็นต้นนะคะ เขาบอกว่าต้นไทรเกาหลีนะคะ นี่ปลูกแล้วนะคะ ปลูกแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะตกแต่งอีกนะคะ ด้านหลังก็จะตกแต่งอีกนะคะ ด้านข้างนะคะ มีแล้วเนาะ ก็เลยต้องมาปรับนะคะ ภูมิทัศน์พื้นที่นะคะ ให้มันกว้างขึ้นเนาะ เพราะว่ามีกองหินนะคะ นี่กองใหญ่มากเลยนะคะ เอาไว้นะคะ เอาไว้แต่ง แต่งสวนนะคะ เอาไว้แต่งสวนนะคะ จัดแต่งแล้วนะคะ ด้านสองข้างสวยมากแล้วเนาะ ตอนนี้นะคะ คงจะมีพื้นที่นะคะ กว้างมากนะคะ ตอนนี้กำลังเอากองหินนะคะ ออกนะคะ เพราะว่าด้านหน้าก็มันก็จะจะจะได้สวยเนาะ ปลูกนะคะ ต้นไม้นะคะ เขาบอกว่าเนาะ ถามทีนึงแต่งสวนแล้วเขาบอกว่าต้นไทรเกาหลีนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ ถ้านะคะ ได้แต่งจัดนะคะ เอาไว้เผื่อต้อนรับนะคะ งานที่บวงสรวงที่จะถึงในวันที่เก้านี้เนาะ เก้ามกรานะคะ ก็เหลืออีกนะคะ แต่ต้องได้นะคะ จัดแต่งไว้นะคะ เตรียมนะคะ ที่เตรียมให้มันสวยงามนะคะ จัดแต่งนะคะ ตอนนี้กองหินด้านหน้านะคะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ บ่าวนุก็ต้องดันออกไปนะคะ เผื่อมันจะได้กว้างเนาะ เขาจะจะได้จัดแต่งนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นะคะ สวยงามแล้วนะ ตอนนี้กำลังปลูกได้สองข้างแล้วนะคะ ด้านข้างเนาะ เดี๋ยวก็จะปลูกด้านหลังกัน ปลูกแล้วก็จะสวยงามนะคะ แต่งแล้วก็จะสวยงามเลยเนาะ เพราะว่ามีต้น เขาบอกว่าต้นไทรเนาะ ต้นไทรเกาหลีนะคะ ต้นสูงก็มีแล้วก็ต้นต่ำก็มีนะคะ ต้นต่ำก็จะออกเป็นทรงพุ่มงามนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนะคะ ปรับที่ดินอยู่นะคะ ตอนนี้ห้องหน้าห้องน้ำนะคะ กว้างแล้วหินที่จัดไว้แต่งสวนนะคะ ก็เหลือเยอะนะคะ ตอนนี้ เพราะว่ามาเอามาหินนี้จะใช้สำหรับนะคะเนาะ สวยมากเลยนะคะ เอามาไว้ที่หน้าลานเนี่ยก็เหยียบไปเหยียบมามันก็แน่นนะคะ แน่นมากเลยสวยๆงามๆนะคะ ได้ตกแต่งแล้วนะคะเนาะ นี่นะคะ ต้นไม้ จะจัดแต่งแบบนี้นะคะ ด้านหน้า
ต้องอย่างอีก
ด้านคงจะเป็นด้านข้างแล้วก็เนาะมีด้านหลังด้วยนะคะ
แม่คุณดีใจเจ้าหน้าที่ติดต่อไปรับ
ฝีมือจริงๆนะคะ ถ้าเราไปขุดเนาะ ดินแข็งมากเลยนะคะ แต่เขามีนะคะ ที่ขุดเนาะเขามาแล้วก็ปลูกเองนะคะ ปลูกให้ด้วยนะคะ
ไปไป
อืม
เขาบอกว่า ก็สี่แล้วคนถึงดาเป็นเขาได้เลย เขาก็เต็มเขาจะไม่เห็นต่อเขาถึงดาของเขา เรื่องข่อยแล้วเขาจะเอาไปเห็นต่อเวลาเขาบอกกันว่าเขาจะเอาไปเห็นต่อถึงดามันข่อยเหมือนเขาอย่างเงี้ยเป็นเจ้า
ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ ตอนนี้ก็
ถ่ายอยู่บ่
อืม อย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Coffee นะคะ ที พี โกโก้นะคะ โกโก้ ที พี น้องใหม่นะคะ ผ่านช่อง แม่บุญถินโกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไงดี ทำให้นางมา